ไอ้ผมโดนบอกเลยว่าแสบดังบึงเลย คนถือกิ้งมันครับเดี๋ยว สวัสดีครับถ่ายไปเลยmaibannaมานี่ นำเสนอเมนูครับ เฮ็ดกินง่ายๆง่ายๆครับกับป่นปลาเข็งครับป่นปลาเข็งใส่บักเขือครับ ต้มน้ำนะครับกับอุ่นข้าวเหนียวร้อนๆกินกับครับ ใส่ปลาแดก ปลาข้าวเดือดเดี๋ยว เอาปลามาใส่ครับไป โอเคไปต้มไป มาแกะเอากางมันออกครับ ครับครับเนื้อปลาเข็งครับเดี๋ยวแกะกับบักเขือที่ต้มไปครับ เดี๋ยวไปตำกันครับ พริกที่ต้มกับหัวหอมแดงเดี๋ยวเขามาตำกันครับแล้วใส่เนื้อปลาเข็งปลาเข็งที่เราแกะไปแล้วกับบักเขือต้มครับสากพร้อม ลงจั่ว ลองพริกเดียดใส่ตาด้วยครับพริกเขาอีก ตำค่อยๆ ครับผม บรรยากาศได้สิเนาะคักๆครับมันลืมไปปล่อย ตำต้มป่นปลาเข็ง ทำมีตรงหน้าเก็บผักมาให้หน้ามันกิน เดี๋ยวนี้ก็หากินผักง่ายๆซื้อเอาตามตลาดครับ บรรยากาศที่บ้านต่างกันครับอยู่นี่ หรือว่าอู้กินก็ได้ แต่ตัวน้อยๆมันแต่ระวังกลางมันเลยครับ ตอนเทียไปจับมันสิปักดังเออ ปักมือเข้าห้องโอกๆเลยครับ ครับใส่เนื้อปลาครับ ใส่เนื้อปลาลงไปครับเนื้อปลา มือเข้าเลยละ หยอกได้หน่อยครับ ตามด้วย บักเขือสองหน่วยครับอยากกินหลายก็ใส่ได้หลายครับนี่ใส่สองหน่วยก็เป็นเป็นตัวตัวครับ ชูรสขึ้นหน่อยครับ เอาคือเปิดยากครับชูรส ผงนัวตามลงไปนัวแน่นอนแซ่บแน่นอน กับน้ำต้มปลาแดกเดี๋ยวต้มใส่หม้อของกับเกลือก็กิน
พ่อบ้านทำแซ่บๆเด้อ
พากินครับคือพากินแต่ยินแต่เสียงเหมือน
แม่บ้านปวดหัว
เห็ดสู่เห็ดต่อกินที่เราครับ มันจะละครับ โอ้ผักกินดี เต็มครก บ่เต็มครับบ่เต็ม เต็มครกเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินนะครับอัน กับข้าวเหนียวห่อนๆครับ ครับเดี๋ยวไปกินนะครับ เออเหนียวว่ะ เหนียวการรับแสงถูกล็อก อ๋อ ครับ ครับกินข้าว แรงกัน ไปบ้านบ่ออกกล้องเขาเลย สมมติสำบายปวดหัวเพิ่นหน้าตาเพิ่นออกกล้องบ่ได้เลย ครับ ก็ต้น ต้นมะเข็งครับ กำลังไม่ต้ม กินไปห้อมฟังข่าวไปพร้อม ครับ ติดตามสถานการณ์ครับ โรคภัยหลายไปใช้ไม่ยาก
แซ่บบ่
แต่แต่พูดเก่าเอาแตง
ป่นปลาเข็ง
ต้มปลาเข็ง ตรงเล็บปลาหมอ อืม มันข้าวเจ้าเหลือเขาเรียกกินข้าวเจ้ากันข้าวเหนียวมีครับไม่ติด ตกเป็นหูจงปืงอยู่หมองกลางเลย
ข้าวเหนียวกับ
ต้มปลาเข็ง ไอ้มันโดนบอกเลยว่าแสบเป็นดังบึงเลย มันถือกิ้งมันครับเดี๋ยวมันถือกิ้งมันบอกว่าได้หรอกครับมันถือกิ้งมันครับ นั่น นั่งข้างนั่งข้าง นั่งข้าง
เขา เขาจะฆ่าคอ
ขอจบ คลิปแค่นี้นะครับอย่างข่าวที่ข้อเป็นหัวหลาย คลิปหน้าพอนะครับ รับทายไปเรื่อยๆมาวันนะ กับการให้อยู่ให้กินข้าวกิน ให้ง่ายๆอย่ามานั่งกินจั่วจั่ว ครับสวัสดีครับไปครับ